วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆเลยนะครับ สักหนึ่งเมนูนั่นก็คือ กังฟู ฮอต ฮอต เส้นอุด้งหม่าล่านะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำความร้อนในตัวมันเองได้นะครับ เราจะมาดูกันว่าถ้าเราใส่เนื้อสัตว์พวกกุ้งพวกปลาหมึกลงไปเนี่ย มันจะสุกไหมนะครับผมตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ แล้วก็เป็นหนวด ของปลาหมึกกระดองนะครับ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนกุ้งนี้ก็นำมาปอกเปลือกล้างทำความสะอาด แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะครับ จากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เตรียมต้นหอมนะครับ ผมตัวนี้ก็จะใช้เป็นสำหรับไว้โรยหน้านะครับ จากนั้นก็แกะกล่องออกมาเลยนะครับ ผมในกล่องก็จะมีตัวเส้นนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็จะมีถุงทำความร้อนนะครับ ตอนแรกเราก็เอาเส้นเนี่ยกับเครื่องปรุงใส่ลงไปรวมกันก่อนนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำให้พอดีนะครับ ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ผมจะตอกไข่ลงไปด้วยสักหนึ่งฟองนะครับ มาดูกันว่าถ้ามันต้มตัวมันเองเนี่ยมันจะสุกไหมนะครับ ผมจากนั้นก็นำถุงทำความร้อนเนี่ยแกะออกมาแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมนะครับ พอน้ำเริ่มร้อนได้ที่เนี่ยก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ ผม หลังจากนั้นก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไข่เนี่ยก็สุกอยู่ในระดับที่ว่าเป็นไข่ลวกพอดีพอดีเลยนะครับ ส่วนกุ้งกับปลาหมึกเนี่ยก็สุกอยู่แล้วนะครับ ผมไข่เราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนกุ้งกับปลาหมึกก็สุกในระดับความสุกที่พอดีนะครับ ส่วนไข่ก็ จะได้ในระดับที่เป็นไข่ลวกพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อยากให้ทำเมนูไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ